สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะคะ อาจารย์จะตัดไพ่ดูว่า ดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานไพ่เราตัดดูก่อนว่ามีเรื่องอะไรนะ โอเค น่าจะได้ข่าวอะไรบางอย่างจากใครบางคนที่จะมาเซอร์ไพรส์ท่านก็ได้ทำให้ท่านแบบ อุ๊ย เป็นไปได้หรือคือไม่แน่ใจอะอะไรประมาณนี้ อยู่ๆใครบางคนก็มากระซิบกระซาบบอกรักท่าน หรือบางคนก็อาจจะโทรศัพท์มาหนุนจากทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศก็ว่าไป โทรมาบอกรักแบบท่านตั้งตัวไม่ติดก็ได้ว่าเขาแอบรักเราตั้งแต่เมื่อไหร่ชอบเราตั้งแต่เมื่อไหร่ เออแบบนั้นก็ได้ หรือบางท่านก็อาจจะแปลว่า เอ่อคบคบกันมานานดูใจกันมานาน แต่เขาไม่เคยบอกรัก แต่แล้วอยู่ๆท่าน จะได้รับคำ บอกว่ารักคุณจากเขาค่ะไพ่บอกงั้นนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูจากไพ่ Oracle กันต่อเลยโทษทีค่ะ จากไพ่ทาโร่ต่อเลยนะคะ ดวงคนมีคู่ก่อนนะคะ อาจารย์จะบอกว่าดวงคนมีคู่ก็คือคนที่ตกลงปรงใจเป็นคนรักกันถือว่ามีคู่จะแต่งหรือไม่แต่งหรือจะอยู่เป็นครอบครัวหรือไม่ก็ตาม ถือว่าคุณมีคู่แล้วนะคะว่าคุณตกลงปรงใจเป็นคู่รักกันแล้วนั่นเองไพ่ขึ้น Judgment ไพ่ขึ้น Strength ไพ่ขึ้น Empress นะคะ พลังงานไพ่โอ้ราชินีพระจันทร์ขึ้นมานี่ก็จะเป็นประเด็นหน่อยแล้วล่ะ โอเค ขออีกใบค่ะ อ่ะ โอเค เก้าเหรียญ อ่า อาจารย์มองพลังงานไพ่ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะ และตอนนี้ความสัมพันธ์ของท่านกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับหยุดชะงัก อ่า ภาพคนนอนนิ่งๆอ่ะ มันแปลว่าความสัมพันธ์ถูกเบรก เออ นะคะ เขาอาจจะขอเวลาบอกอุ้ย ขอไปเคลียร์งาน ขอไปโน่นไปนี่ ไม่รู้จริงๆแล้วไปทำอะไรกันแน่ อะไรประมาณนี้ แต่ดูแล้วพอเอ็มเพสกับ ราชินีพระจันทร์ติดกันเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะอาจารย์มองว่า เขาอะขอเบรก ขอห่างๆกับคุณขอลดระดับความสัมพันธ์ลง อาจจะบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะที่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 ผ่านมา ผมเข้าใจตัวผมเองมากขึ้นแล้วที่ผ่านมาผมอาจจะคิดว่าผมชอบคุณจริงๆ หรืออะไรแต่ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่า อืมผมชอบคุณเหมือนเป็นเพื่อนคนนึงเออแบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่า ประหลาดใจเกิดขึ้นในในสิ่งที่เขามาบอกว่า เขาเริ่มรู้ตัวว่าเขาเขาอะคิดผิดที่ ที่แบบมีความรู้สึกว่าตอนนั้นว่ารักคุณแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากขอเวลาอีกสักครั้งขอ ขอระยะห่างขออะไรแบบนี้เก้าเหรียญน่ะแต่ก็ยังเหมือนกับว่าไม่ได้แปลว่าบอกเลิกขาด แต่เหมือนกับถอยออกมาเพื่อดูตัวเองว่าแล้วตัวเองจริงๆอ่ะ เฮ้ยยังรักคุณจริงๆไหมยังต้องการคุณจริงๆไหมอะไรประมาณนี้อาจารย์มองว่าเขาสับสน คนเนี้ยเขาสับสนในหัวใจเขาเขาไม่เข้าใจเขา ว่าเขารักคุณไหมหรือคุณน่ะ เป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาอาจจะกลัวกับการมีชีวิตคู่นะคะอาจารย์มองเขาอาจจะเคยโดดเดี่ยวมานานไพ่ judgment อยู่กับตัวเองมานานจนกระทั่งพอ พอมีใครแบบเข้ามาในชีวิตแบบเชิงมันลึกมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เริ่มกลัว อาจารย์มองอย่างนั้นนะเริ่มกังวลนะเริ่มที่จะมองว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่านะเนี่ยจะเกิดประมาณนั้นหรือบางท่านก็มีเรื่องของมือที่สามจริงๆอันเนี้ยนะคะเพราะว่าเป็นดวงภาพรวม อาจารย์มองได้สองประเด็นบางท่านมีเรื่องมือที่สามเพราะสองใบนี่แหละเพราะฉะนั้นเขาน่าจะคุยกับใครบางคนอยู่ตอนนี้นะคะโอเคเรามาดูอีกครั้ง พลังงานของเขาคนนั้นของชาวราศีกุมค่ะเขาเป็นไพ่ราชินีไม้แล้วก็ไพ่ The Hermit นะคือตอนนี้จริงเขาเหมือนอยากอยู่คนเดียวอยากอยากกลับมาแบบพิจารณาตัวเองอะ คนเราบางครั้งมันสับสนเนี่ยแหละเนี่ยอันนี้มันสันโดษคือการบวชด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเขาจึงอยากอยู่กับตัวเขาเองมากขึ้นเพื่อที่จะเข้าใจความต้องการของตัวเอง นะคะเขาลังเลอะสองเหรียญว่ายังไงเขาจะไปต่อกับคุณหรือ หยุดความสัมพันธ์อ่าหรือที่เราชอบพูดกันน่ะไปต่อหรือพอแค่นี้นั่นแหละอยู่ในใจเขาประมาณนั้นเลยเขาก็เลยเบรกกับคุณก่อนนะคะ อ่าไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาอ่ะยุ่งนะดิคุยกับใครจริงแล้วเนี่ย อ่ะแล้วยังไงอีก อ่ะเดอะซัน นะอาจารย์มองอย่างนี้นะ เขาเนี่ย เริ่มมีคนใหม่เข้ามาคุย แล้วคนใหม่เนี่ยทำให้เขาพออกพอใจและถูกใจมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับ หนึ่งคนใหม่อายุน้อยสองคนใหม่ อาจจะเอาอกเอาใจเก่งแบบ เขาเรียกว่าออดอ้อนฉอล่อเก่งอะแต่มันต่างจากคุณที่เป็นผู้หญิงที่แบบ ตรงไปตรงมานะเป็นคนที่วางตัวแบบ อืม เขาเรียกว่าดูนิ่งดูสงบดูสุขุมอ่ะ แต่จริงๆพอเจออีกคนที่ฉอเลาะอซะเขาก็เริ่มคิด นะคะว่าตกลงแล้วเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณแน่อะไรประมาณนี้เขาเริ่มเขาเริ่มลังเลเขาเริ่มไม่เข้าใจตัวเขานั่นแหละค่ะนะคะเขาก็เลยเหมือนกับบางครั้งก็เลยอยากจะเบรกเบรกเพื่อเพื่อที่จะมาดูดูความต้องการของใจตัวเองจริงๆมันมีนะบางคนสับสนแบบนั้นอ่ะแล้วตกลงเนี่ยเขาจะเลือกสิ่งใหม่ที่เข้ามาที่มันยั่วยวนเขาเนี่ยหรือเขาจะกลับมาหาคุณอ่ะโอเคเรามาดูความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ระหว่างชาวราศีกุมกับคนรักคนนี้นะคะไพ่เจ็ดไม้ค่ะ ไพ่ พลังงานสี่ดาบมานอนนิ่งๆซะละ จะเบรกจริงๆเหรอ นะคะแล้วอะไรอีก ราชาถ้วย อ่าอย่างนี้ก็ไม่แน่นะคะอาจจะไม่ได้เบรกจริงนะ อืมเพราะว่าเหมือนกับสิ่งที่มันจบไปสิ่งที่มันนิ่งมานานสิ่งที่มันเหมือนไฟมันหมดเชื้อ <laughs> เขาก็อยากที่จะปะทุขึ้นมาใหม่ก็ได้เพราะมันเป็นเจ็ดไม้อะนะพลังงาน ธาตุไฟเจอสี่ดาบธาตุลมปะทุขึ้นมาใหม่เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ เรายังรัก เรายังรักอยู่นี่หว่าคือรักคุณอะเออ ไม่ได้ไม่ได้อะไรประมาณนี้คนเราจะเริ่มสับสนตัวเองแล้วก็เริ่มคิดได้นะคะ The Magic ขยายด้วยอะไรขยายด้วย สี่ถ้วยเนี่ยเริ่มรู้สึกคิดมากรู้สึกเสียใจรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เริ่มมาแบบ หวนคิดระลึกถึงสิ่งเก่าๆอ่ะ อืมบางครั้งเขาก็กลัวนะว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมเนี่ยหรือว่าสายน้ำมันจะไม่ไหลกลับ วนมาอีกครั้งแล้วเหรอเหมือนเขากลัวว่าคุณน่ะจะแบบ ไม่ได้สนใจเขาแล้วเขาก็คิดเยอะนะคะ อ่ะโอเคอาจารย์ขอสรุปความสัมพันธ์อีกครั้งว่าตกลงคุณกับเขาจะไปต่อกันจริงๆไหมหรือว่ามันจะต้อง เอ่อยุติกันหรือว่ายังไงนะคะขอดูความสัมพันธ์ค่ะชาวราศีกุมกับคนคนนี้ ไพ่ขึ้นอัศวินดาบ อัศวินเหรียญ อืมลักษณะไพ่ก็เหมือนยังงงแงงอยู่นะคะเออยังปะทะ ยังมีความรู้สึกไม่เข้าใจกันอาจจะแปลว่าเขากลับมาแต่คุณก็ยัง โกรธๆอยู่ก็เหมือนอยาก บางท่านก็บอกว่าเล่นตัวไปสักพักก่อนแบบดูซิจะมีความพยายามแค่ไหน เออก็อาจจะเหมือนกับมาทดสอบใจกันอยู่ก็ได้นะคะ แปดไม้ค่ะขอขยายแปดไม้นะคะ ไพ่ขยายแปดไม้ว่าสามถ้วยอ่ะแบบนี้ก็ค่อยยังชั่วเนาะถ้างั้นก็แปลว่าสัมพันธ์รักเนี่ยแค่ทดสอบใจว่ากลับมาเนี่ยจริงจังจริงหรือเปล่าจริงไหมหรือว่ามาเล่นๆอีกมามาหายหายอีกอย่างนั้นไม่แล้วนะเออชาวราศีกุมก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นไงก็เลยมองว่ากลับมาก็ไม่ได้คือดีใจแหละเขากลับมาแต่จะแสดงออกแบบสวนกับความรู้สึกของตัวเองนะก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูความรู้สึกของเขาจริงๆอีกครั้งจากไพ่ Romance Angel นะความรักของคนคนนั้นความรู้สึกของคนนั้นที่มีต่อชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ อ่าเขาก็บอกเลยว่าเขาอ่ะไม่อยากที่จะแยกจากคุณหรอก ใน ชีวิตนี้ระหว่างคุณกับผมไม่มีอะไรมาแยกผมกับคุณออกจากกันได้ผมไม่เคยคิดว่าจะแยกจากคุณจริงๆหรอกนะ อืมที่ผ่านมาอาจจะมีประเด็นปัญหา บางท่านก็มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่ มันวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ เขาก็อยากจะเหมือนกับอยากให้คุณนะรักตัวคุณเองเยอะๆแล้วก็เข้าใจเขาเยอะๆนั่นแหละ ที่ผ่านมาทุกคนผิดพลาดได้นะให้อภัยนะ เหมือนเขาก็จะสารภาพผิดนะอาจารย์มองสารภาพผิดกับคุณแล้วก็ ขอโอกาสคุณนั่นแหละค่ะไพ่บอกว่าเขาจะแสดงความรู้สึกรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะเขาจะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อให้คุณลืมความเจ็บปวดที่เนี่ยปล่อยปล่อยมันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยให้มันไหลไปตามแม่น้ำมันแลอะไรประมาณนี้เขาก็จะพูดแบบให้กำลังใจคุณอ๋อดีมากเลยค่ะ engagement ในที่สุดเขาเขาก็จะบอกว่าคุณนั่นแหละคือคนที่ผมต้องการผมเลือกคุณแล้วนะคะเขาก็จะพูดประมาณนี้โอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ เจ็ดไม้นะคะมองว่าท่านแบบ เอ่อเขาเรียกว่า เหมือนตั้งตั้งรับหรือป้องกันตัวเองมีกำแพงอ่ะคนโสดจะมีกำแพงนะ อืมมีคนเข้ามาแต่ก็ท่านก็จะยังไม่ได้ว่าอยากจะเปิดใจกับใครแบบจริงจัง เหมือนกับท่านบอกว่าต้องฝ่าด่านที่ท่านตั้งไว้ก่อนนะเพราะว่าท่านรู้สึกว่า ท่านวางมาตรฐานไว้สูงอ่ะ คนที่เข้ามานี่จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องมีดูแล้วมีความรู้ความสามารถ The Hermit และสำคัญก็ต้องโสดจริงๆด้วยไม่ใช่บอกว่า เอ่อขอเวลาโน่นนี่นั่นไม่นะ คนโสดจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อืม มาทางไหนก็ไปทางนั้นอะไรประมาณนั้นนะคะท่านต้องการความเด็ดขาดเลยถ้าไม่จริงใจหรือถ้าจะมาแค่ มาทำความรู้จักไปเรื่อยๆก็อาจจะมองว่าไม่ได้ต้องการแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นฉันก็อยู่คนเดียวได้ผมก็อยู่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามาอยากอยากเป็นคู่รักอยากเป็นที่ปรึกษากันอยากปรับทุกข์ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันก็คือต้องเคลียร์ต้องโสดเท่านั้นนะคะคนโสดก็จะตั้งบรรทัดฐานตัวเองไว้แบบนั้นเลยแล้วยังไงอีกสำคัญอีกอันนึงนะคะ ต้องเป็นคนดีนะ เป็นคนดีแล้วก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีฐานะ ไม่ว่าจะยังไงคือต้องต้องไม่ให้ท่านเดือดร้อนน่ะ นะคะ และคนจะเข้ามาจริงๆนะคะอาจารย์มองว่าหนึ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงสวยงดงามมีเสน่ห์หน้าที่การงานดีแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะเจอผู้ชายที่ค่อนข้างดูเหมือนเป็นพ่อพระก็ได้เป็นคนใจดีอ่ะเป็นคนอะไร ก็ได้ที่คุณชอบเขาให้หมดเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะที่คุณจะเจอเนาะแล้วก็ไพ่ แปดถ้วยเขาไม่คลาคสังกับใครเขาโสดแล้วจริงๆนะคะที่เข้ามานะเขาจะเป็นคนที่แบบ เอ่อไม่มีพันธะนั่นแหละค่ะไพ่เดอะวอลเขาจะทำให้คุณมีความสุข ได้อย่างแน่นอนนะคะคนคนนี้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนใหญ่ๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คนโสดก็ลองดูนะคะถ้าเจอคนนี้เข้ามาไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีกันชาวราศีพฤษภก็ได้ที่เห็นนะหรือคนเกิด วันอังคารก็ได้นะคะคนเกิดวันเสาร์ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มี ชาวธาตุไฟก็มีนะคะก็ เมษสิงห์ธนูอะไรอย่างเงี้ยดาบดาบก็เห็นเป็นธาตุลมอะนะคะตุลกุมเมถุนอย่างเงี้ยนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคนโสดปักนี้ก็ลองศึกษาแล้วก็เลือกดูนะคะขอให้โชคดีทุกท่านค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ